ครับสวัสดีครับผมปรีชานะครับจากช่องขายที่ดูที่.com นะครับ วันนี้ผมมาลงพื้นที่นะครับตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินข้างในนะครับเนี่ยเราเลยปั๊มปตท.ไปนะครับแล้วเข้าไปข้างในนะครับ จากถนนเส้นหลักเข้าไปประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆ4 กิโลเมตรนะครับเนี่ย เข้าไปข้างในนะครับ ให้ดูนะครับนะมีทั้ง ปั๊มปตท.นะครับเซเว่นแล้วก็มีโลตัสเอ็กเพรสนะครับแล้วก็มีตลาดชุมชนดงขี้เหล็กนะครับเนี่ยติดตลาดนะครับ ให้ดู ชัดเจนเลยครับเนี่ย มีทุกอย่างครับที่คุณพร้อมเลยมีทั้งตลาดทั้งปั๊มปตท.อนามัยโรงพยาบาล อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับน้ำตกบางบ่อไกลไหมลุง
โลกว่าๆเกือบ2 โลเหมือนกันมั้งทางมันโค้ง
โลเกือบ2 โลเนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับเป็นน้ำตกนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ลงจากถนนเส้นนี้ลงไปนะครับลงไปประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมเนี้ยที่ผมชอบและโปรดปรานมากนะครับ มุมตรงนี้เป็นมุมที่ เนี่ยติดกับฝายน้ำนะครับเห็นไหม เนี่ยมาตกปลาตกอะไรตรงนี้ได้สบายเลยนะครับมองไปด้านหลังครับเห็นวิวเขาสวยๆนะครับก็น้ำนี่สัมผัสได้นะครับน้ำเนี่ยสัมผัสได้ สัมผัสได้เลย ตกปลา หากินง่ายครับแถวนี้ ดักปลาลงปลาไหลได้หมดครับ หากินแนวธรรมชาตินะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ฮะ เห็นไหม นี่ฮะนี่คือฝายน้ำล้นนะครับที่ผมบอกว่ามีฝายน้ำล้นของเราจะมีน้ำนะข้างบนนะครับแล้วก็เขาอยู่ด้านหลัง เขาอยู่หน้าที่ไม่ใช่ด้านหลังอยู่หน้าที่เลย ครับคุณทำบ้านเนี่ยนี่คือทางที่เข้ามานะครับผมให้เขาไถมานะครับการออกประมาณ5-6 เมตรนะครับนู่นถึงที่รถไถนะครับเห็นไหม รถไถนั้นถนนนั่นคือถนนลาดยางครับตรงนั้นครับนะครับ เห็นไหมเห็นเสาไฟฟ้าไหมชัดๆครับที่4 ไร่ผมก็ตั้งแต่ ที่เสานั้นนะครับ กว้างประมาณสักผมดูเนี่ยประมาณร่วม70 เมตรนะครับ หนูทรายเรา <laughs> นี่ฮะร่วม70 เมตรนะครับมา น้ำนี่คือน้ำจากเขานะมาครับจุดเด่นของที่นี้คือเป็นที่โปร่งโล่งนะครับมองได้ง่ายแล้วก็น้ำไม่ท่วมนะครับแถวนี้ ครับผมสืบดูแล้วถามพรรคพวกดูแล้วแถวนี้ครับไม่ท่วมแน่นอนครับจุดเด่นนะครับ เนี่ย ฝายอย่างนี้เลยฝายน้ำล้นอย่างนี้เลย ครับเห็นไหม ให้ดูครับ นั่นก็คือเขา เนี่ยเขาอยู่นี้ครับ ขวามือคือที่เราแล้วครับซ้ายเขาขวาที่นี่ครับ ขี่รถเข้ามาเลยรถเก๋งก็ลงมาได้นะครับรถเก๋งก็ลงมาได้เนี่ย ที่โล่งๆสวยอย่างเงี้ยนะครับ ด้านในนะครับมีการจัดสรรไว้นะครับเขาจัดสรรอยู่ที่งานละ200,000 กว่าบาทนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ของผมนี้ มาดูก่อนนะครับ แล้วเขานะเขาล้อมรอบแล้วเห็นไหมเขาเป็นพาโนรามาเลย ครับ คุณจะหาที่อย่างนี้ได้ที่ไหนครับ ลงจากถนนลาดยางมาไม่ถึง100 เมตรนะครับ ไฟฟ้าประปาอยู่ทางถนนลาดยางดึงเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ฮะ หาที่นี้แหละครับจากช่องขายที่ดูที่ .com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ